AI วิเคราะห์ อนุทินคือความหวังใหม่ หรือแค่ดีลการเมืองชั่วคราว ข่าวโดย AI การเมืองไทยกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีกครั้ง เมื่ออนุทิน ชาญวีรกูล ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความผันผวนทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการเปลี่ยนตัวผู้นำ แต่ยังสะท้อนถึงสมการทางการเมืองใหม่ที่หลายฝ่ายจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะ AI มองว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้อนุทินสามารถขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ คือการจับมือกับพรรคประชาชนที่ยอมสนับสนุนเขา แลกกับสัญญาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน 4 เดือนข้างหน้า ข้อตกลงนี้ถือเป็นดีลการเมืองที่ทรงพลัง เพราะสามารถผลักดันให้อนุทินได้เสียงโหวตเกินเกณฑ์อย่างสบายๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่อาจทำให้ตำแหน่งนายกของเขาสั่นคลอนทุกเมื่อค่ะ จากการวิเคราะห์โดย AI อนุทินมีภาพลักษณ์ของผู้นำที่เป็นนักเจรจา และมักถูกมองว่าเป็นนักการเมืองสายธุรกิจที่รู้จักสร้างพันธมิตร แต่ข้อสงสัยที่ตามมาคือ เขาจะสามารถก้าวข้ามข้อครหานี้ไปได้หรือไม่ เพราะการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เพียงแค่มีเสียงสนับสนุนในสภา แต่ยังต้องมีศรัทธาจากประชาชนทั้งประเทศด้วยค่ะ AI มองว่าจุดแข็งของอนุทินคือความสามารถในการจัดทีมงานมืออาชีพ เขาได้ประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีที่ประกอบด้วยบุคคลที่มีประสบการณ์สูง เช่น สีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ในกระทรวงต่างประเทศ เอกนิติ นิติทัณฑ์พระประภาสในกระทรวงการคลัง และอรรถพล เริงพิบูลในกระทรวงพลังงาน รายชื่อเหล่านี้สะท้อนความพยายามสร้างความเชื่อมั่นทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญแรงกดดัน จากปัญหาการลงทุนที่หดตัว และความไม่แน่นอนทางการเมือง อย่างไรก็ตาม AI เตือนว่า ความท้าทายใหญ่ที่สุดของอนุทิน คือเวลา 4 เดือนที่ถูกกำหนดไว้สำหรับการเลือกตั้งใหม่ ช่วงเวลานี้สั้นเกินกว่าจะผลักดันนโยบายเชิงโครงสร้างให้เห็นผลจริง แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างภาพจำให้ประชาชนตัดสินใจว่า จะมองเขาเป็นความหวังใหม่ หรือเป็นเพียงผู้นำชั่วคราวที่ได้ตำแหน่งจากการต่อรองทางการเมืองเท่านั้น AI วิเคราะห์ว่า ในระยะสั้น อนุทินอาจเน้นการขับเคลื่อนนโยบายที่จับต้องได้ และมีผลกระทบโดยตรงต่อประชาชน เช่นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น การลดค่าครองชีพ หรือมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการเกษตรที่เป็นฐานเสียงสำคัญของเขา เพื่อสร้างคะแนนนิยมอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกัน เขาต้องรักษาความสัมพันธ์กับพรรคพันธมิตรให้มั่นคง เพราะหากเกิดความแตกแยกขึ้นมา การเมืองไทยก็อาจกลับเข้าสู่วังวนเดิม สิ่งที่ประชาชนจำนวนมากตั้งคำถามคือ อนุทินจะจริงใจในการปฏิรูปการเมืองหรือไม่ เพราะแม้เขาจะสัญญาว่าจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่หลายคนก็ยังสงสัยว่า นั่นเป็นเพียงกลยุทธ์เพื่อให้ได้เสียงสนับสนุน หรือเป็นความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองที่ฝังรากลึกมานานกัน AI ยังมองว่า ความท้าทายอีกด้านคือภาพลักษณ์ของอนุทินในอดีต โดยเฉพาะกรณีผลักดันนโยบายกัญชาเสรี ที่สร้างทั้งเสียงชื่นชมและเสียงวิจารณ์อย่างหนัก นโยบายนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ผู้คนจดจำและจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในฐานะผู้นำรัฐบาลคนใหม่ ว่ามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนหรือไม่ เมื่อวิเคราะห์จากหลายมิติแล้ว AI เห็นว่าการขึ้นสู่ตำแหน่งของอนุทินครั้งนี้ ไม่ได้หมายถึงการได้รับอำนาจเต็มๆ แต่เป็นเหมือนการทดสอบความสามารถในเวลาอันสั้น เพื่อพิสูจน์ว่าตนเองคู่ควรกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจริง ๆ หากเขาสามารถสร้างความเชื่อมั่น และผลักดันนโยบายที่ประชาชนรู้สึกได้ทันที ก็มีโอกาสจะต่อยอดไปสู่การเลือกตั้งใหม่ได้อย่างมั่นคง แต่หากล้มเหลว เขาอาจถูกจดจำว่าเป็นเพียงนายกชั่วคราว ที่ถูกผลักดันขึ้นมาจากดีลการเมืองเท่านั้นค่ะ สุดท้ายนี้ AI ขอสรุปว่า อนุทินอยู่ในจุดที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างเร่งด่วน ทุกการตัดสินใจของเขาจะถูกจับตามองไม่เพียงแต่จากฝ่ายการเมือง แต่ยังรวมถึงประชาชนทั่วไปด้วย เก้าอี้นายกรัฐมนตรีครั้งนี้จึงไม่ใช่รางวัลแห่งชัยชนะ แต่เป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตทางการเมืองของเขาค่ะ